อร่อยไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มาม่าไม่ต้องป้อนแล้วใช่ไหม เนี่ยติดปากตรงเนี้ยลูก ข้าวติดปาก ข้าวติดปาก ไอติมกินเองได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะแล้วไข่ไปไหนหมดอะลูก ฮะ ไข่ไปไหนหมดคะ ไอติมกินไข่หมดแล้วเหรอคะ จับดีๆลูก หล่นหมดแล้ว อ้าว โบเบ ไข่หาย ไข่อยู่ในพุงเปล่า แมมนี่ไง ไข่ขาว อร่อยไหมคะ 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 อือหือคาย เคี้ยวแล้วก็คาย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม อร่อย อิ่มหรือยังเอาคายแล้ว